อ่ะครูเริ่มบันทึกแล้วนะครับขออนุญาตบันทึกนะ ดนตรีเนี่ยมีสองแบบ แบบแรกนะครับ หรือหรืออ่าเรียกว่าประเภทก็ได้ประเภทดนตรีไทยกับสากล ดนตรีไทยกับสากล แต่ทีเนี้ยคุณครูจะเอาเรื่องของดนตรีไทยมาก่อนในวันนี้นะครับ ดนตรีไทยเนี่ย มีสี่ประเภทนะในเครื่องดนตรีไทยนะมีสี่ประเภทนะครับ นะหนูดูในรูปนี้นะมีสี่ประเภท มีอะไรบ้างสี่ประเภทนี้ ก็คือดีด สี ตี เป่า หนูดูนะครับว่า อันไหนเป็นดีด อันไหนเป็นสี เอาแค่นี้นะให้มุมมองแค่นี้เพราะ ในเนี้ยส่วนใหญ่จะใช้ ในวงดนตรีไทย มีอะไรบ้างอันแรกเป็นระนาดระนาดอยู่ในประเภทอะไรเอ่ย ดีดสีตีเป่า เราเกิดเสียงโดยวิธีการตีใช่ไหมครับ จะเข้อยู่ประเภทอะไร ดีด ขลุ่ยอยู่ในประเภทอะไร เป่า พิณอยู่ในประเภท ตี ซออู้ อยู่ในประเภทสี อันนี้ฆ้องวง อยู่ในประเภทตี กลองแขก อยู่ในประเภทตี ซอสามสาย อยู่ประเภทเดียวกับซออู้ก็คือสี เห็นไหมครับแล้วก็กลองทัดก็อยู่ในประเภทกลองตีเหมือนกัน ซอด้วง อยู่ในสี ซอสามสายซอด้วงซออู้ นะถ้าเราเราแยกมาเป็นตามนี้ดีดมีอะไรดีดมีจะเข้อย่างเดียว ที่วงดนตรีไทยนิยมนำมาเล่นกัน สี ก็จะมีซอสามสายซออู้ ซอด้วง ที่นำมาเล่นซะส่วนใหญ่ ตี ระนาดเอก นะถ้าคู่กับระนาดเอกคือระนาดทุ้ม นะมีระนาดทุ้ม ฆ้อง อยู่ในประเภทตีนะครับก็จะมีฆ้องวงเล็กฆ้องวงใหญ่ แล้วก็ กลองก็จะมีกลองแขกกลองโทนกลองลำมนาอะไรพวกนี้แต่ที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นกลองทัดกลองแขกที่เราจะเห็นบ่อยมาก อ่ะแล้วประเภทที่เป็นพวกชิงชาบชิงชาบกลับมงนี่ จะเห็นบ่อยแต่เขายกตัวอย่างมันเป็นแค่ชิงที่ที่เราเห็นแล้วง่ายที่สุด นะนี่คือ ประเภทของมัน อ่ะ ทีนี้ เรา ของเรานะครับ เราจะเรียน เป็นหลักก็คือเรื่องของ การเป่าขลุ่ย นะการเป่าขลุ่ยเพื่ออะไรเพื่อหนูพกพาง่าย แล้วฝึกซ้อมง่ายตั้งแต่ที่บ้านหรือโรงเรียนนะสามารถฝึกซ้อมเองได้นะแต่ป .สาม ตรงเนี้ย เราไม่เน้นนะอันนี้มันเป็นขลุ่ยเพียงอมีขนาดที่ ยาวหน่อยนะยาว แต่ถ้าใครตัวเล็กนะตัวเล็กหรือนิ้วสั้นอะไรเงี้ยครูอนุญาตให้หนูใช้ขลุ่ยหลิบได้ให้สั้นลงมาหน่อยนิ้วเราสามารถจับได้ให้เตรียมไว้นะครับ ให้เตรียมไว้ ยังไม่ต้องบอกว่าวันนี้พรุ่งนี้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าถ้ามี ก็เตรียมเตรียมไว้ได้เลยนะครับมีของพี่หนูที่ ยืมเข้ามา ถ้าเราซื้อเป็นของตัวเองเลยก็ดีถ้าเรื่องเรื่องความสะอาดนะครับอยากให้เป็นของตัวเองไปเลยให้เก็บเงินซื้อได้เลยนะครับเพราะเราต้องใช้ตั้งแต่ป .สาม ถึงป .หก เลยนะตรงนี้อ่ะ อ่ะแล้วทีนี้การที่เราจะเล่นดนตรี เราก็ต้องรู้เรื่องโน้ต นะรู้เรื่องโน้ต โน้ตดนตรีไทยเนี่ย มีทั้งหมด เจ็ดเสียง นะ อ่าเจ็ดตัวโน้ตนะครับมีอะไรบ้าง โด หนึ่งเล มีฟาซอนลาที นี่คือเจ็ดตัวโน้ต ที่เราจะต้องรู้โดยใช้เอา ภาษาไทยเนี่ย เอาภาษาไทยมา กำหนดให้เรานะครับ คุณครูเขียนให้ดูนะ พอดีข้างหลังข้างหลังมันเขียนไม่ได้ อ่ะ โน้ต ตัวเล็กไปหน่อยนะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะใส่ให้ ค่อยๆบอกหนู นะครับว่า โน้ตเนี่ย เราจะฝึกยังไงบ้างตัวไหนบ้างนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นไม่เป็นไรหรอกนะ คุณครูไปเขียนในหน้าจอให้แล้วกัน อ่ะมีโด เล มี ฟา ซอน ลา ที นี่คือโน้ตของดนตรีไทย นะที่เราใช้กันส่วนใหญ่ แต่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้นี่ก็จะมีโน้ตตัวเลข ก็คือหนึ่งคือโด สองคือเร สามคือมี สี่คือฟาห้าคือ ซอน หกคือลาเจ็ดคือที นะ นี่คือสมัยก่อนนะครับเขาเขาจะใช้เป็นตัวเลขนะแล้วก็พัฒนามาเป็น โดเรมีเป็นภาษาไทย อันที่สาม เป็นภาษาอังกฤษก็มีโดคือ C เรคือ อ่าโทษที เรคือตัว D มีคือ E ฟาคือ F G คือ ซอน ลาคือ A T คือ B ตรงนี้ เนี่ยครับหนูต้องจำตรงนี้ให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะเล่นดนตรีถ้าเราอ่านตรงนี้ได้เรารู้ตรงนี้ทำความเข้าใจ กับโน้ตตรงนี้ เราก็จะมาเป่าขลุ่ยได้เร็วขึ้น นะครับเป่าขลุ่ยได้เร็วขึ้น มาใช้งานกับเครื่องดนตรีได้ไม่ว่าจะเป็น เมโลเดียน ขลุ่ยแล้วก็เครื่องดนตรีไทยทุกชนิด แล้วมันสามารถ ต่อยอดไปเป็นโน้ตสากลได้ ซึ่งเราก็มาจากตรงนี้ นะ อ่ะ ประมาณนี้นะนี่เรื่องของสองเรื่องเรื่องแรกนะครับเรื่องของประเภทเครื่องดนตรี ที่แยกออกมาเป็นดีดสีตีเป่า นะแล้วก็ เราจะเลือกเอาอย่างหนึ่ง อย่างเดียว ก็คือ ขลุ่ย ขลุ่ยก็มีสองแบบที่เราจะใช้ก็คือเพียงอ นะครับขลุ่ยเพียงอ กับขลุ่ยหลิบ ที่หนูสามารถใช้ได้นะที่หนูสามารถใช้ได้แล้วนิ้วในการจับ จะง่ายถ้าใครนิ้วยาวรู้ว่าตัวเองนิ้วยาวใช้ขลุ่ยเพียงอเลย แต่ถ้านิ้วสั้นนิ้วเล็กนะตัวเล็กอยู่ใช้ขลุ่ยหลิบนะเดี๋ยวคุณครูดูตัวอย่างให้ก่อน เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ ขลุ่ยหลิบสงสัยจะมีคนขอครูไปหมดแล้วนะคุณครูเลยให้เขาไปขลุ่ยหลิบจะสั้นประมาณนี้นี่ ขลุ่ยหลิบ จะเล็กแค่นี้ นะความยาว แต่ถ้าหนูซื้อและใช้ครั้งเดียวถ้าหนูซื้อใช้ครั้งเดียวขลุ่ยเพียงอไปเลย นะ ซื้อและใช้ครั้งเดียว ซื้อขลุ่ยเพียงอไปเลยเสียเงินครั้งเดียวใช้ยันป หก นะมีอันเดียวนี่แหละนะครับทำให้หนูได้คะแนนได้แล้ว เวลาหนูไปเรียนต่อ ที่อื่นนะครับจบป หก ไปเรียนต่อม หนึ่ง ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ที่คุณครูสอบถามมา ในในม หนึ่งเนี่ยเขาก็มีวิชาเป่าขลุ่ยเหมือนกันทำให้หนูเนี่ยมีพื้นฐานขลุ่ยแล้วไปเรียนต่อได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปนั่งฝึกใหม่นะครับ นะ อ่ะทีนี้ แต่คุณครูให้เตรียมไว้ก่อนนะครับไม่ต้องแบบกังวลวิตกกังวลอะไรเราต้องเรียนโน้ตไปเรื่อยๆก่อน พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ถึงจะเป่าเพราะการเป่าขลุ่ยเนี่ยคุณครูจะต้อง สอน และมีการบอกกับตัวหนูด้วยถ้าสอนออนไลน์เนี่ยหนูไป นั่งเป่าคนเดียวนะ ค่อนข้างยากเพราะหนูอาจจะแบบเอ๊ะ จับไม่ถูกเสียงที่ออกมาได้ยินอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ทีนี้วันนี้ งานง่ายๆของคุณครูนะครับ อ่ะ ในงานนี้ครับ คุณเดี๋ยวคุณครูส่งให้นะ ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพเครื่องดนตรีไทยที่หนูชอบนะ มาคนละหนึ่งชนิด และอธิบายหนูดูเครื่องนั้นก่อนหนูชอบเนี่ยหนูไปหาข้อมูล และอธิบาย ลักษณะของเสียง นะเสียง ของเครื่องดนตรีไทยชนิดนั้นเนี่ย แล้วบอกมาเครื่องดนตรีชนิดนี้คืออะไร มีลักษณะคล้ายกับอะไร นักเรียนฟังเสียงเครื่องดนตรีนี้แล้วรู้สึกอย่างไร นะครับ เขียนและ เขียนลงสมุดก็ได้นะ ถ้าใครปริ้นได้ปริ้นใครไม่ได้ก็ลอกลงสมุดแบบนี้และทำ แล้วถ่าย ส่งมาในไหน ส่งมาในอัลบั้ม นะครับ นะเดี๋ยวคุณครูจะให้ ส่งไปให้นะครับ พอได้เนาะ โอเคไหมครับ ไปคือเป็นการให้หนูใช้นี่ตรงนี้ไปสืบค้น ไปดูว่าตัวเองเนี่ยชอบ ชอบกับ ใช่อาจจะไม่ใช่ไม่เหมือนกันนะ ชอบกับใช่ อย่างคุณครูเนี่ย ครู สอนหนูเป่าขลุ่ย แต่ครูเองนะ ไม่ชอบเป่าขลุ่ย ครูสอนหนูเพื่อให้หนูเป่าขลุ่ยแต่หนูอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่เราทำไมครับ ฝึกเอาไว้ ฝึกเอาไว้คุณครูอาจจะไปชอบอะไรนี่คุณครูชอบเล่นนี่ เห็นไหม คุณครูจะชอบเล่นตรงนี้ คีย์บอร์ด ความชอบกับใช่มันไม่เหมือนกันแต่บางบางทีเราชอบแล้วมันอาจจะใช่เลยก็ได้นะชอบเล่น บางคนก็อาจจะชอบฟัง นะบางคนก็อาจจะชอบตี ไม่ได้แปลว่าหนูเรียนเป่าขลุ่ยเรียนดนตรีกับคุณครูแล้วหนูจะเล่นดนตรีได้ ทุกคน นะแต่ทีนี้เราต้องมีความเข้าใจนะก็ การบ้านวันนี้นะครับ ไป หาข้อมูลมา ว่าเราเราดูแล้วเราชอบอะไรเอ้ตัวเนี้ยฟังแล้วชอบอ่ะเอามาวาดแล้วบอกความรู้สึกส่งมา คุณครูสร้างอัลบั้มมาให้แล้วนะครับ นะคุณครูสร้างอัลบั้มมาให้แล้วแล้วเดี๋ยวส่งมาปุ๊บคุณครูก็ให้คะแนนแล้วเดี๋ยวก็ นั่นแหละเราก็เก็บคะแนนตั้งแต่ต้นเทอมไปเลยมันเป็นคะแนนของเรา แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูเรื่องเครื่องดนตรีสากล ว่าหนูเนี่ยจะไปสากลได้ไหมวันนี้เรื่องเครื่องดนตรีไทย สัปดาห์หน้าจะไปสากลได้ไหม นะครับ นะอ่ะ ใครมีอะไรสงสัย โหนี่คุณครูไม่ได้ดูจำนวนเนี่ยยี่สิบกว่าคนแล้วเนี่ยเออดีมากเลย นะแล้วเดี๋ยวส่งย้อนหลังกลับไปให้ดูคนที่เขาไม่ได้ดู โอเคนะครับมีใครสงสัยเปิดไมค์ถามเลยลูก ไม่มีเข้าใจหมดเลย ถามได้เลยลูก ทิติมาว่าไงลูก สงสัย